ครับก็มาต่อกับตอนที่140กันเลยนะครับ Monster Paradise ตอน การแกล้งตาย ราวกับเวลาในห้องฝึกฝนถูกหยุด แรดนอยักษ์ที่กำลังเหยียบย่ำร่างหลินฮวงถูกหยุด มอนสเตอร์ตัวอื่นก็กำลัง เข้ามาก็ถูกหยุดเช่นกัน ภาพ การกัดที่อยู่ไม่ไกลถูกหยุดในอากาศทั่วทั้งห้องถูกหยุด มันราวกับมีใครบางคนได้กดปุ่มหยุดชั่วคราวราวกับหนังที่ปรากฏ ใกล้กับศพของหลินฮวง มันคือร่างที่ใช้ เพื่อ ปลอมการตายของหลินฮวง หมาป่าเงาวิบัติได้มาถูกเวลา ฉันคิดว่าฉันต้องล่อมอนสเตอร์มาเพิ่มเสียอีก แต่หมาป่าตัวนี้ได้ลอบโจมตีฉัน มันช่วยร่นเวลาของฉันได้มาก หลินฮวงไม่คิดว่าหมาป่าเงาวิบัติจะโจมตีเขา หากเขาไม่แกล้งตายเขา สามารถอัญเชิญไปมาเพื่อป้องกันเขา ได้เมื่อ คอของเขาถูกกัดและสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น แต่ทว่าเนื่องจากเขาต้องการแกล้งตาย หลินฮวงจึงยอมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น วินาทีต่อมา เขาก็ได้ตายภายใต้เท้าของแรดยักษ์ โปรดสร้างเหตุการณ์ปลอม ตอนนี้ฉันต้องการสร้างศพปลอมเพื่อแทนที่ศพของฉัน และฉันจะใช้การ์ดหลอกลวงเพื่อทำให้ทุกคนเชื่อว่านั่นคือศพของฉันจริงๆ ฉันต้องการให้ทุกคนคิดว่าฉันตายในห้องฝึกฝน ศพทดแทนจะหายไปในไม่กี่วินาที ดังนั้นหลินฮวงจึงต้อง ประคับประคองศพเขา การ์ด หลอกลวงจะทำตาม เรื่องราวที่เขาสร้างขึ้นและออกมาพร้อมกับสิ่งของ ที่ใช้หลอกลวงต่างๆ ศพจำเป็นต้องถอดแบบมาให้สมบูรณ์ มันต้องมีแหวนเช่นเดียวกับแหวนที่ฉันใส่ สีและขนาดก็ต้องเหมือนกัน หากแรดนอยักษ์ทำการโจมตี ปล่อยให้มันโจมตีแม้ว่านั่นจะสร้างความเสียหายให้ร่างกายฉันมากขึ้นก็ตาม ของทุกชิ้นที่ถูกสร้างโดยการหลอกลวงจะเหมือนกับของจริงทุกอย่าง จนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนดและทุกสิ่งจะหายไป ไม่เป็นไร ใน1 เดือนพวกเขาจะทิ้งแหวนและอุปกรณ์ของฉัน ด้วยวิธีของหน้าบากเขาจะไม่ยอมให้ใครอื่นสัมผัสกับสิ่ง ต่างๆของฉัน และหงซวงก็จะไม่ต้องการของของฉันแน่นอน ฉันต้องทำให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี หลินฮวงพยักหน้า โปรดเลือกเป้าหมายที่จะหลอกลวง นั่นจะเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เห็นศพฉัน นกสังเกตการณ์ กล้องวงจรปิด วิดีโอที่มาจากแหวนหัวใจจักรพรรดิ กระจก ทุกสิ่งที่มีร่องรอยของศพฉัน การแกล้งตายไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก ทั้งหมดที่ฉันต้องทำคือปล่อยให้ทุกคนคิดว่าฉันตาย หลินฮวงแสยะยิ้ม ตราบเท่าที่กาโม่งคิดว่าฉันตายไปแล้ว พวกเขาก็จะไม่มองหาฉันอีกต่อไป มีอะไรอีกไหม ฉันต้องปกปิดร่องรอยฉันตั้งแต่ตอนที่ฉันแกล้งตาย ดังนั้นทุกคนต้องไม่รับรู้ถึงตัวตนของฉัน หงซวงและคนอื่นเช่นกัน หลินฮวงกล่าวเสริม กำลังดำเนินการสร้างสิ่งของ สิ่งของได้ถูกสร้างขึ้น หลินฮวงใช้การ์ดแปลงร่างชั่วคราวและกลายตัวเขาเป็นวิญญาณ เขาดำลงในดินตอนนี้กลิ่นอายของเขาได้หายไป ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังซ่อนตัวอยู่ใต้ศพในร่างวิญญาณในไม่ช้าหน้าต่างแจ้งเตือนก็ดังขึ้น การ์ดหลอกลวงจะมีผลเป็นเวลา1 เดือน เวลาจะกลับมาเดิน กำลังจะแทรกเหตุการณ์ปลอมเข้าไป เวลาที่ถูกหยุดในห้องฝึกฝนกลับมาเป็นปกติ นกสังเกตการณ์กระพือปีกของมันและส่งภาพการตายของหลินฮวงไป ในไม่ช้าหน้าบากก็เห็นวิดีโอ เขาตกใจเพราะเขาได้เฝ้าดูหลินฮวงมาหลายวันและรู้สึกงงงวยที่เขาไม่อัญเชิญไป บนชั้น7 เขาไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น หมาป่าเงาวิบัติโผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้และกัดหลินฮวง เขาล้มลงและดูเหมือนว่ากระดูกคอของเขาจะหัก แม้ว่าเขาจะสามารถฆ่าหมาป่าเงาวิบัติได้ แต่แรดนอยักษ์ก็ปรากฏตัวและกระทืบเขา หลินฮวงไม่ได้ตายในการเหยียบครั้งแรก แต่เขาได้หยุดการเคลื่อนไหวโดยสมบูรณ์ หลังจากโดนกระทืบอยู่หลายครั้ง ในที่สุดร่างเขาก็บิดเบี้ยวผิดรูป หน้าบากรีบพุ่งทะยานไปที่ชั้น7 พบว่าห้องฝึกที่หลินฮวงอยู่ เขาใช้กำลังเปิดประตูและพบศพของหลินฮวงในทันที เขาตบมือเพียงครั้งเดียว มอนสเตอร์ทั้งหมดก็ตายลง หลินฮวงเห็นเขาและลอยเข้าไปในศพเขาทันที เขาต้องติดตามศพปลอมมิฉะนั้น ห้องจะยังคงแสดงว่ามีคนอยู่ในห้องฝึกฝน หน้าบากพลิกร่างของหลินฮวง ร่างของเขาผิดรูปโดยการกระทืบของแรดนอยักษ์ กระดูกทั้งหมดในร่างถูกบดขยี้ และอวัยวะของเขาถูกทำลายจนหมด เรื่องบ้าๆนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เขาไม่อาจจะเชื่อสิ่งที่เขา เห็นได้แม้ เห็นร่างกายของหลินฮวงตรงหน้าเขาก็ตาม หลังจากที่สืบสานอยู่สักพัก เขาก็พบว่าหลินฮวงได้ตายไปแล้วจริงๆ หลังจากที่ขบคิดอยู่สักพัก เขาก็แบกร่างของหลินฮวงขึ้น และวิ่งออกไปจากห้องฝึกฝน เขามุ่งหน้ากลับไปที่ออฟฟิศและวางร่างหลินฮวง ลงบนพื้นขณะที่โทรไปหาใครบางคน หลินฮวงออกจากร่างเขาและดำลงไปพื้นดินขณะที่เฝ้าดูเรื่องราว เอาโลงศพมาและส่งมันมาที่ออฟฟิศฉัน หน้าบากพูดทันทีที่มีคนรับสาย คุณหมายถึงโลงศพสำหรับใส่ศพ ชายคนที่ได้รับโทรศัพท์คิดว่าเขาฟังผิด โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่ศพ งั้นควรใช้ใส่อะไร หน้าบากกำลังหงุดหงิด และเมื่อได้ยินคนพูดอะไรโง่ๆ เขาจึงตะโกนใส่ด้วยความโกรธ ผมเข้าใจแล้ว ผมจะส่งไปทันที เจ้าหน้าที่ไม่กล้าถามอะไรเพิ่ม หน้าบากสูดหายใจลึกและมอง ดูศพหลินฮวง เขาคิ้วขมวดอยู่6 นาทีต่อมา ชายสวมแว่นกันแดดที่รับผิดชอบการประหารก็ มาที่ออฟฟิศของเขา เขาตกใจเมื่อเห็นศพของหลินฮวง วางเขาลงในโลงหน้าบากกล่าว ชายสวมแว่นกันแดดไม่ได้ถามอะไรอีกขณะที่เขา วางศพของหลินฮวงลงในโลงศพ ขณะที่เขาพยายามจะปิดฝาโลง เขาก็ถูกหยุดโดยหน้าบาก แค่นั้นแหละไปได้ ชายสวมแว่นกันแดดพยักหน้าและจากไป จากนั้นหน้าบากก็โทรหาใครคนหนึ่ง หลังจาก ดังอยู่สองตื๊ด วิดีโอคอลก็เชื่อมต่อ นายโทรหาฉันทำไม มีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรือ มันเป็นผู้หลุดพ้นวัยกลางคน หลู่ชวน มีบางสิ่งเกิดขึ้นกับเด็กที่นายส่งมา หน้าบากมองหลู่ชวนแล้วท่าทางก็ตึงเครียด ไม่เป็นไรหรอก หากเป็นเรื่องเล็กน้อย ตราบเท่าที่นายไม่ได้ฆ่าเขา หลู่ชวนโบกมือ เขาคิดว่าหลินฮวง ได้แหกกฎในค่ายฝึก เด็กนั่นตายแล้ว เขาพูดอย่างสิ้นหวัง อะไรนะ ดวงตาของหลู่ ชวนเบิกกว้าง มันเกิดอะไรขึ้น หน้าปากเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง ไม่มีอะไรที่ฉันสามารถทำได้ ทุกสิ่งมันเกิดขึ้นเร็วเกินไป เมื่อฉันไปถึงหลังจากที่เห็นคลิปวิดีโอเขาก็ตายแล้ว ฉันบอกนายแล้วว่าให้คอยจับตาดูเขา และตอนนี้เขาตายภายในการดูแลของนาย นายก็รู้ถึงอารมณ์ของหัวหน้าหงซวงดี ตอนนี้เราเดือดร้อนแล้ว หลู่ชวนไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เราจะทำอะไรได้ เราไม่อาจปกปิดเรื่องนี้ได้ หน้าบากพูดด้วยใบหน้าซีดเขียว เราไม่อาจปิดบังเรื่องนี้ได้ เราต้องบอกเธอทันที หากเธอพบว่าเราไม่บอกความจริงแก่เธอ ผลที่ตามมาจะเลวร้ายยิ่งกว่า หลู่ชวนกล่าว ฉันจะโทรหาเธอเดี๋ยวนี้ นายก็ไปพยายามค้นหาใครที่ทรงพลังกว่าหลินฮวงจากค่ายและแนะนำเขาให้หัวหน้าหงซะ ทรงพลังกว่าหลินฮวง ฉันไม่คิดว่าใครจะทรงพลังกว่าหลินฮวง ทั่วทั้งค่ายเขต7หน้าบ่ากล่าว นายไม่รู้หรือไง เด็กนั่นคือผู้ควบคุม เขามีแม้กระทั่งแวมไพร์ที่ผ่านการกลายพันธุ์ถึง2 ครั้ง ไม่แปลกใจเลยทำไมหัวหน้าจึงแนะนำเขา ท้ายที่สุดหลู่ชวนก็เข้าใจเรื่องราว หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว ตอนนี้เราควรจะทำยังไงกันดี หน้าบากไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไงดี เราต้องบอกความจริงกับเธอ ฉันจะโทรหาเธอ และเธอจะมาดูศพ นายไปเตรียมวิดีโอจากกล้องมา แล้วเอามาให้เธอดูเมื่อเธอมาถึง หลู่ชวนคิดว่านั่นคือวิธีเดียวที่พวกเขาสามารถทำได้ มันเป็นความผิดของเรา พวกเราจะต้องแบกรับอารมณ์ของเธอ จบลงไปแล้วนะครับ กับ Monster Paradise ตอนที่ 140 ขอบคุณครับ